สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปนะครับผม นะครับสรุปหวยนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับผม นะครับสรุปให้ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ สามตัวนะครับสามตัวโต๊ดนะครับแล้วก็ สองตัวบนสองตัวล่างนะครับ วิ่งลูดบนวิ่งลูดล่างนะครับ แต่ก่อนที่ไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครเขานะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีรวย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 ทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ครับผม ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวโค้งสุดท้ายกันนะครับตัวสรุปกัน ก็มาดู นะครับ เลขชุดจำนวนเต็มก่อนนะครับที่เลขราชทำให้ในคลิปแรกนะครับผม นะครับ นะครับใช้สูตรนี้นะครับสูตรนี้เข้ามางวดนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับงวดที่สิบเอ็ด งวดที่สิบเอ็ดกำลังจะก้าวเข้ามาคือเนี่ยครับวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าคู่โต๊ดนะครับเข้าคู่โต๊ดนะครับ สามศูนย์ห้านะครับสามศูนย์ห้า งวดนี้นะครับ สามตัวล่างนะครับเลขราชทำไว้นะครับ คลิปแรกยังไม่สรุปให้นะครับคลิปสองนะครับคือโค้งสุดท้ายนะครับเน้นไปที่แถวนี้นะครับเน้น นี่ครับ ลองครับ แถวนี้ทั้งหมดนะครับผม บนครับ แถวนี้ทั้งหมดครับ ล่างครับ นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับผมเลขขนาดเน้นไปที่นะครับ เจ็ดนะครับหลักสิบคือเจ็ดนะครับ มาได้ทั้ง สิบและหน่วยนะครับมันเป็นตัวเลขกลับอยู่นะครับเพราะนี่คือสูตรนะครับ สูตรที่เป็นสูตร ยังไงดี นะครับมันเข้ามาเก้างวดเนี่ยคือ เข้าตรงนะครับ สูตรบนนะครับ นะครับแต่งวดที่ผ่านมางวดที่สิบเข้าเข้าเป็นตัว โต๊ดนะครับ นะครับมันเข้าไปสามศูนย์ห้านะครับมันไม่เข้า ห้าศูนย์สามในลักษณะจับแบบนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็มาเข้าสองตัวล่างสองงวดนะครับสองงวดซ้อนนะครับเข้าในสูตรนี้นะครับ นี้ในสูตรนี้งวดนี้มันมีมันมีเข้ามาล่างด้วยครับ ก็จะอธิบายทีเดียวเลยนะครับ เลขราชแบ่งไว้เป็นสอง สองแท่งนะครับผมสองแท่งทึบ ส่วนเจ็ดสาม แปดสามศูนย์สามสี่สามนะครับ เลขติดเจ็ดนะครับ เลขติดเจ็ดก็คือ อ่าไม่ใช่เลขติดเจ็ดขอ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 อภัยครับ <coughs> เลขติดสามครับเลขติดสามนะครับ เลขติดสาม นะครับเป็นล่างนะครับ นะครับ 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 ส่วน บนครับผม เลขติดเก้า เลขติดเก้า นะครับเลขติดเก้า จะเห็นมีตรงนี้นิดหน่อยตัวเล็กๆนะครับหกเก้า เพราะตรงนี้มีแค่สี่คู่มีหกเก้า สำหรับสามตัวโต๊ดนะครับเลขแรกก็ทำไว้อย่างนี้นะครับ พอเข้าใจนะครับเลขทั้งหมดนี้นะครับผม ตรงนี้มีสี่สิบคู่สี่สิบชุดใหญ่นะครับ แต่คัดมาแล้วนะเด่นมีแค่สี่คู่รองสี่คู่ บนห้าคู่ล่างสี่คู่นะครับ มาดูครับเลขขนาด จับอะไรไว้ให้นะครับ เขียนเสร็จก็รีบทำให้ดูนะครับ เพราะว่านะครับกำลังจำได้ว่าเลขตัวใดเด่นตัวใดมานะครับก็เลยไม่ได้เขียน เช่นให้มัน อยู่เรียบร้อยนะครับ นะครับ เลขนาคราชนะครับรัฐบาลไทยวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้เจ็ดกับสาม เจ็ดกับสาม จำได้ไหมครับเลขนาคราชบอกอะไรไว้ ตอนหัวคลิป ย้อนมาดูครับ เจ็ดเป็นบน รูดบน ครับสามเป็นล่าง ล่างสาม นะครับจำได้นะครับ ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ รูดบนล่างเลขรหัสวางไว้นะครับ เจ็ดกับสาม คู่วินครับผม ศูนย์ สี่ หก เก้านะครับศูนย์ สี่ หก เก้า นะครับเมื่อวินกันแล้วได้คู่เจาะดังนี้ครับ เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม แปด สาม เก้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เอฟ ซี มองเห็นไหมครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ เลขราชเน้นไปนะครับไปที่เจ็ด สาม เจ็ด เก้า หก เก้า สาม แปด นะครับ เลขราช ติดดาวไว้นะครับเจ็ด สาม เน้นไปที่ล่างครับเห็นไหมครับ พอมองเห็นนะครับถ้าไม่เห็นก็แคปหน้าจอไว้ค่อยไปขยายดูนะครับ ส่วนเจ็ด เก้า นะครับเจ็ด เก้า เน้นไปที่บนติดสามดาว หก เก้าเน้นไปที่บนติดสองดาวนะครับ สาม แปดนะครับผมสองดาวเน้นที่ล่าง กลับด้วยนะครับผมนะครับ จะเห็นได้ว่าเลขราชเน้นบนล่างให้สอง สองชุดนะครับ สองชุด มาดูสามตัวบนครับ สามตัวบนเป็นโต๊ดนะครับเข้าตรงมาแล้วครับเข้าตรงมาแล้วอ่าเก้างวดนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าโต๊ดนะครับ สามศูนย์ห้า งวดนี้นะครับผม ไปดูสามตัวบนโต๊ด นะครับ เนี่ยครับ นะครับผม เด่นรองเลขราชหยิบมาแค่ตัวเด่นสี่คู่ ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า หก เจ็ด เก้านะครับ นะครับผม นะครับ ยังไงนะครับผมถ้าสูตรไม่หลุดนะครับ เพราะเลขราชไล่ดูทุกสูตรนะครับสูตรนี้กับทุกสูตรที่เป็นสูตรย่อยนะครับสูตรสูตรนี้นะครับ เลขกันมาตรงกันนะครับ ตรงกันนะครับผมตรงไปที่เจ็ด สามตัวเดียวครับล่าง นะครับ อันนี้หมายพูดถึงว่าพูดตามสูตรนะครับผม สาม เจ็ด เจ็ด สามนะครับ ล่างเลยครับผม ทุกสูตรที่เลขราชมีนะครับผมตรงไปตัวนี้นะครับ ลองไว้ที่แค่สามแปดนะครับ สามแปดนี้นะครับผม มายังไงนะครับสามแปดมันเป็นตัวคู่อยู่แล้วครับเป็นตัวคู่ นั้นสูตรก็ย่อมมีตัวสามแปดมาแต่เด่นไปที่นะครับสามเจ็ด กับเจ็ดสามล่างนะ ชุดเดียวเลยครับผมตามตามสูตรที่เลขราชมีนะครับ ถ้าถูกใจชอบใจยังไงก็จับลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับผมนะครับ ลอตเตอรี่นะครับผมสามเจ็ดเจ็ดสามชุดเดียว ส่วนชุดบนนะครับชุดบน นะครับจะเห็นได้ว่าเลขราชเน้นไปที่เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้า นะครับเจ็ดบนนะครับ เจ็ดเนี่ยมันหักมาอย่างนี้ด้วยครับผม มันหักมาอย่างนี้ด้วย นะครับ คือเน้นไปที่เจ็ดแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ มีเก้านะครับ ทีนี้นะครับ ดูตรงนี้ครับแคปหน้าจอไว้ดูตรงดาวที่เลขราชติดดาวไว้นะครับ เลขราชจะติดดาวไว้และเขียนเป็นจุดย่อยไว้นะครับ ว่านะครับว่าตัวใดจะมา แต่ทั้งหมดทุกสูตรที่เลขราชมีแล้วนะครับ มันฟันธงไปชี้ไปตัวนี้เลยครับ ครับบน ชี้ไปตัวนี้ครับ เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็ลองตรงนี้ครับหกเก้า ถ้านะครับผมสูตร ที่เลขราชมีนะครับผม คำนวณออกมาแล้วถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะครับ เลข นะครับ เลขสองคู่นี้นะครับสามเจ็ดล่างแล้วก็เจ็ดเก้าบน จะเป็นเป็นคู่เงินคู่เงินรับทรัพย์อย่างแน่นอนนะครับ สามเจ็ดไปซื้อลอตเตอรี่ไปเลยครับสามเจ็ดเจ็ดสามล่างนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะครับ เลขบนสามตัวนะครับมันเป็นคู่โต๊ดอยู่นะครับเลขล่างก็มากลับให้นะครับ แต่ชอบใจยังไงก็มากลับเองนะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผม กลับตามนี้ก็ได้นะครับผมเพราะเลขล่างก็ดึงมาจากตรงนี้นะครบสี่สิบคู่นะครับ แต่เลขราชฟันธงไปที่ ศูนย์เจ็ดเก้านะครับกับหกเจ็ดเก้านะครับ ฟันธงไปที่หกเจ็ดเก้า ทำไมต้องฟันธงไปที่หกเจ็ดเก้าหลักร้อยครับหลักร้อย ตัวนี้เลยครับ ศูนย์เจ็ดเก้า ตัวเดียว ถ้าตัวเดียวแล้วเนี่ยมาจากไหนเนี่ยครับมาจากเจ็ดเก้าตรงนี้ ครับ ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับผมเพราะเลขราชไม่มี ไม่ลงไม่ลงสรุปอะไรอีกแล้วนะครับของรัฐบาลไทยเพราะว่าสูตรมันออกมาแค่นี้ได้เท่านี้ ใช้เลขราชไปทำแบบอื่นก็ไม่ได้แล้วครับเพราะสูตรมันลงบล็อกแค่ พูดง่ายๆในสูตรของเลขราชมีแค่สองชุดสองตัวนี่นะครับผมนะครับล่างเจ็ดสาม สามเจ็ดบนเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดนะครับตัวรองล่างก็คือสามแปดรองบนก็คือหกแปด นะครับผม ชัดเจนนะครับผม ส่วนจะมายังไง อ่าก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับเพราะเลขราชก็ไม่รู้ว่ามายังไงจึงนำเสนอมาแบบนี้นะครับ ถ้าถูกใจชอบใจยังไงก็นะครับผมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชด้วยครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ